สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คุยข่าวรอบโลกกับ VOA Thai นะคะ วันนี้วันศุกร์ที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามเวลาประเทศไทยค่ะ วันนี้อยู่กันพร้อมหน้า สี่ ท่านนะคะ ดิฉันนีธิกาญจน์ กำลังวรรณ คุณรัตพลอ่อนสนิท คุณคมสันศรีธนวิบูลย์ชัย และคุณจนินทร์ภักดีธรรมนะคะ มาคุยข่าวกันวันนี้ โอ้โห มีหลากหลายประเด็นให้ได้พูดคุยกันเลยนะคะ เริ่มตั้งแต่ประเด็นที่เราติดตามกันใกล้ชิดก็คือคดียิงกราดร้านนวดที่นครแอตแลนตาซึ่งทั่วประเทศและทั่วโลกก็จับตากันใกล้ชิดนะคะ แล้วก็มีปฏิกิริยาจากชาวอเมริกันเชื้อสายเอเชียเกี่ยวกับความรุนแรงที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ นอกจากนี้เรายังมีประเด็นพิเศษเกี่ยวกับมุมมองนักศึกษาไทยในมหานครนิวยอร์กนะคะ ที่ต้องเจอกับความท้าทายหลากหลายเลยนะคะ ในการเรียนมหาวิทยาลัยในช่วงโควิดแบบนี้ แล้วก็ปิดท้ายกันวันนี้ค่ะ ด้วยเทรนด์สะสมงานศิลป์ดิจิทัลที่เรียกว่ากำลังเป็นที่สนอกสนใจของคนกระเป๋าหนักในตอนนี้กันเลยทีเดียวนะคะ ไปเริ่มต้นกันที่คุณรัตพลกันก่อนเลย เพราะว่าวันนี้เราก็มีความคืบหน้าคดียิงกราดร้านนวดที่นครแอตแลนตาด้วยใช่ไหมคะ
ครับตามกำหนดเดิมนะครับ ผู้ต้องหาซึ่งก็คือโรเบิร์ตแอรอนลองอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเนี่ยมีกำหนดที่จะปรากฏตัวต่อศาลแต่วันนี้นะฮะวันพฤหัส ไม่มาปรากฏตัวแล้วศาลก็บอกว่าได้เลื่อนยุติการเดินทางมาของนายเอ่อแอรอนลองครั้งนี้นะฮะก็ไม่ได้ให้คำอธิบายอะไรนะครับ
อืม
โดยจะย้อนกลับไปเหตุการณ์เนี่ยเกิดวันอังคารใช่ไหมครับ โดยเขาได้ยิงกราด สถานที่ที่เป็นสปานวดสามแห่ง เหตุการณ์นี้เนี่ยมี ผู้เสียชีวิตทั้งหมด แปด คนนะฮะ โดยมี หก คนเป็นสตรีเอเชีย หนึ่ง คนเป็นชายผิวขาว หนึ่ง คนเป็นสตรีผิวขาวนะฮะ ข้อหาที่นายลองถูกตั้งข้อหาเนี่ยมีทั้งหมดมี แปด ข้อหาฆาตกรรมนะฮะ แล้วก็ หนึ่ง ข้อหาทำร้ายร่างกายโดยทำให้บาดเจ็บสาหัสนะครับ นั่นก็เป็น latest development ของคดีนี้นะครับขณะเดียวกันคุณนิติการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับคนเอเชีย แล้วก็คนทั่วไปเนี่ยก็ได้แสดง ปฏิกิริยาต่อ ความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่นี้ต่อชุมชนชาวเอเชียในอเมริกานะครับ เราเห็นทวีตแล้วก็การแสดงความรู้สึกผ่านโซเชียลมีเดียต่างๆเนี่ยก็พบว่ามีผู้คนจำนวนมากทั้งโกรธทั้งเสียใจแล้วก็ทั้งรู้สึกหมดหวัง อันนี้สำคัญเลยทำให้
อืม
บางคนรู้สึกดาวอยู่แล้วในช่วงโควิดเนี่ยรู้สึกแย่ลงไปอีกนะฮะโดยตัวแทนของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับก็ได้แสดงความคิดเห็นนะครับ เอ่อที่หน่วยงาน Asian American Advocacy Fund เนี่ย เอ่ออยู่ที่แอตแลนตาด้วยนะฮะบอกว่าผู้คนออกมาแสดงความรู้สึกต่างๆตอนนี้เนี่ยโดยเฉพาะความหมดหวังนั้นก็เพราะว่าคนอเมริกันเชื้อสายเอเชียเนี่ยได้พยายามมานานในการที่จะต่อสู้เพื่อความเป็นธรรมแล้วก็ต่อต้านการถูก
อืม
เอ่อคุกคามมานานนะฮะคนก็รู้สึกหมดหวังเพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยยิ่งทำให้ ขับเน้นว่ามันแย่ลงไปอีกนะฮะในขณะเดียวกันนะครับตัวแทนของอีกหน่วยงานหนึ่งที่ชื่อ Southern Poverty Law Center ก็บอกนะครับว่าเจ้าหน้าที่รัฐเจ้าหน้าที่รักษากฎหมายเนี่ยจะต้องได้รับการอบรมเพิ่มเติมครับคุณนิติการเรื่อง
ค่ะ
ความเข้าใจเกี่ยวกับอาชญากรรมที่เกิดจากความเกลียดชังว่าคืออะไรนะฮะแล้วก็บอกกับผู้สื่อข่าวว่า เธอนั้นเนี่ยรู้สึกถึงเรื่องนี้มานานแล้วก็รู้สึกว่าภัยครั้งนี้เนี่ยใกล้ตัวมากนะเพราะว่าเธอเป็นคนเชื้อสายเอเชียนะฮะ ยังได้เห็นเรื่องราวของเอ่อตัวแทนทางการเมืองตัวแทนทางการค้าด้วยนะครับอย่างเช่นหอการค้าเอเชียในแอริโซนาก็คือเป็นรัฐที่แอตแลนตาตั้งอยู่เนี่ยเปิดเผยนะครับว่าทั้งกลุ่มก็มีแผนที่จะจัดพิธีไว้อาลัยในสัปดาห์หน้าที่พื้นที่ทางเมืองสำคัญ ขอโทษเมื่อกี้นี้บอกว่ารัฐแอริโซนาคนคนละรัฐกับจอร์เจียรัฐแอริโซนาเนี่ยหอการค้าแอริโซนาบอกว่าจะจัดงานที่เมืองฟินิกซ์นะฮะแล้วก็จะมีธุรกิจร้านค้าเชื้อสายเอเชียเนี่ยมาร่วมแสดงพลังร่วมกันครั้งนี้นะครับนั่นก็เป็นสรุปรวมนะครับคุณนิติการถึงเหตุการณ์ต่างๆที่คนเอเชียคนอเมริกันเชื้อสายเอเชียรวมทั้งคนอเมริกันโดยทั่วไปเองเนี่ยแสดงต่อเหตุการณ์ครั้งนี้หลังจากรู้สึกโศกเศร้ากับความสูญเสียที่เกิดขึ้นครับ
ค่ะ ค่ะก็เรียกว่าเป็นเป็นแรงสั่นสะเทือนอย่างมากอะนะคะนับย้อนไปตั้งแต่คดีคุณวิชารัตนภักดีมาจนถึงเหตุยิงกราดในนครแอตแลนตาซึ่งแน่นอนว่าเราได้เห็นพลังของชาวเอเชียที่ไม่สามารถที่จะอยู่นิ่งเฉยหรือว่าเงียบได้อีกต่อไปนะคะกลับมาที่ประเด็นเกี่ยวกับสหรัฐกับความสัมพันธ์กับรัสเซียกันดีกว่าหลายคนก็จับตากันใกล้ชิดว่าจะเป็นไปในทิศทางไหนจะดีขึ้นหรือแย่ลงนะคะในยุครัฐบาลของไบเดนล่าสุดมีการเคลื่อนไหวจากทางประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียนะคะบอกว่าพร้อมมากพร้อมที่จะเจรจากับประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐระบุวันมาเลยว่าจะเป็นวันศุกร์นี้หรือวันจันทร์หน้าก็ได้นะคะผู้นำรัสเซียเปิดเผยผ่านทางสถานีโทรทัศน์ของรัสเซียเลยนะคะว่าเขาบอกว่าพร้อมที่จะหารือความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศโดยเฉพาะประเด็นต่างๆที่ติดตามกันก็คือความขัดแย้งในภูมิภาคนะคะแล้วก็จะให้ทางกระทรวงต่างประเทศรัสเซียเนี่ยเตรียมการหารือในครั้งนี้นะคะโดยท่าทีของผู้นำรัสเซียมีขึ้นหลังจากที่ทางการรัสเซียเรียกตัวเอกอัครราชทูตรัสเซียประจำสหรัฐกลับประเทศชั่วคราวค่ะเพื่อหารือถึงความสัมพันธ์ระหว่างสองชาติที่ถดถอยลงไปในช่วงที่ผ่านมา แล้วการเรียกทูตกลับประเทศนี้ก็เกิดขึ้นไม่กี่วันหลังจากที่ทางสถานีโทรทัศน์ เอ บี ซี นะคะ เผยแพร่เทปบันทึกการสัมภาษณ์ประธานาธิบดีไบเดนไปเมื่อวันพุธ และผู้นำสหรัฐระบุว่าประธานาธิบดีปูตินมีราคาที่จะต้องจ่ายสำหรับการกระทำที่อันตราย และทีนี้ก็ไปตอบคำถามของ เอ บี ซี ค่ะ ซึ่งตั้งคำถามไปว่าเขาเชื่อว่าปูตินเป็นฆาตกรหรือไม่ ซึ่งไบเดนก็ตอบว่าผมเชื่ออย่างนั้น ทีนี้ทางโฆษกทำเนียบขาวค่ะเจนซากี้ก็ออกมาเคลื่อนไหวก็ในทิศทางที่ปฏิเสธที่จะระบุว่าคำตอบดังกล่าวของผู้นำสหรัฐเนี่ยเป็นการแปลตรงตัวไปเลยไหมว่าเขาเชื่อว่าผู้นำรัสเซียเป็นมือฆาตกรจริงๆ หรือว่าเป็นการใช้คำเปรียบเปรยนะคะ โดยระบุเพียงว่าไบเดนจะยังเดินหน้าแนวทางการสื่อสารกับรัสเซียต่อไป นั่นก็เป็นความเคลื่อนไหวระหว่างสหรัฐกับรัสเซียนะคะ และขยับมาที่ ประเด็นที่ติดตามกันตั้งแต่ต้นสัปดาห์สำหรับวัคซีนแอสตราเซเนกานะคะ ทางสำนักงานยาแห่งสหภาพยุโรปยืนยันนะคะว่าวัคซีนโควิดของแอสตราเซเนกาเนี่ยมีความปลอดภัยและมีประสิทธิผลจริงนะคะ ขณะที่ทิศทางสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า โดยเฉพาะในฝั่งยุโรปเนี่ยทางองค์การอนามัยโลกบอกว่าวางใจไม่ได้นะคะ ตัวเลขกลับมารุนแรงขึ้นอย่างน่าตกใจเลย เฉพาะตัวเลขเฉลี่ยการเสียชีวิตในยุโรปเนี่ย มากกว่า สองหมื่น รายต่อสัปดาห์นะคะ โดยตัวเลขสะสมพุ่งเกินระดับ เก้าแสน รายไปแล้ว และผู้ป่วยใหม่ทั่วยุโรปก็เพิ่มขึ้นเฉลี่ย หนึ่งล้านสองแสน รายเมื่อสัปดาห์ที่แล้วค่ะเอาละค่ะ จากฝั่งยุโรปขยับกลับมาที่มหานครนิวยอร์กนะคะ ซึ่งเคยได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งในพิกัดการระบาดหนักของโควิด สิบเก้า ในสหรัฐอเมริกากันเลย และแน่นอนว่ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงทางด้านสังคม แล้วก็การศึกษาอย่างแน่นอนนะคะ แล้วคุณจนินก็ไปพูดคุยกับสามนักศึกษาที่เรียนอยู่ในมหาวิทยาลัยชั้นนำที่นั่นเองด้วย แล้วก็มีหลากหลายประเด็นมาเล่าให้ฟัง อย่างแรกที่ดิฉันสนใจเลยคือชีวิต New Normal ของนักศึกษาที่ต้องไปอยู่ที่นั่นเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
อืม ใช่ค่ะชีวิต New Normal อย่างที่คุณนิติการพูดนะคะว่านิวยอร์กเวลาใครๆมาก็คิดถึงเมืองที่มีแสงสีมีแหล่งท่องเที่ยวเยอะอยากจะไปดูบรอดเวย์ใช่ไหมคะพอดีว่าไปคุยกับนักศึกษามาทั้งสามท่านแล้วก็น่าสนใจมากค่ะเพราะต่างคนก็ต่างมีมุมมองที่ที่ไม่เหมือนกันนะคะอย่างท่านแรกนะคะมาจากมหาวิทยาลัย
อืม
Baruch College คุณชมพูนุชโชติมั่นคงศิลป์ค่ะถ้าเป็นสาวๆดิฉันชอบไปช้อปปิ้งพอสมควรเธอก็บอกว่าเมื่อก่อนทำอะไรก็สะดวกแต่ตอนนี้ล็อกดาวน์ก็ ที่ที่ต้องล็อกดาวน์ตอนช่วงแรกค่ะก็ออกไปไหนไม่ได้ก็ experience หายไปถึงเธอบอกว่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยแล้วก็
อืม
ร้านอาหารก็ปิดเร็วขึ้นตอนนี้ก็กลับมาเปิดแล้วบางร้านนะคะแต่ก็ยังจำกัดจำนวนที่นั่งอยู่ก็อาจจะไม่ได้บรรยากาศเหมือนเดิมอย่างที่บอกว่าไปช้อปปิ้งร้านก็ปิดเร็วขึ้นอันนี้ดิฉัน confirm ได้ค่ะว่าหลายๆร้านปิดเร็วขึ้นพอสมควรนะคะหรือก็ปิดไปเลยถาวรส่วนมาคุยกับนักศึกษาไทยทั้งสองท่านนะคะอีกอีกอีกสองท่านค่ะกับนักศึกษาไทยชายนะคะคุณธีรคุณรติรัตนนานนท์จากมหาวิทยาลัยโคลัมเบียค่ะซึ่ง ต้องดูว่าคุณคุณธีรคุณค่ะเขาเรียนด้าน real estate development ค่ะเขาก็บอกว่าจริงๆเนี่ยความน่าดึงดูดของนิวยอร์กซิตี้นี่ก็ยังมีอยู่นะคะเขาก็บอกว่าเมืองนี้มันยัง alive อยู่แต่ว่าผังเมืองทั้งย่านต่างๆอะไรอย่างนี้ก็ยังมีอยู่แต่ว่าคนก็น้อยลงอย่างเช่นเขาก็บอกว่าจะต้องปรับเปลี่ยนวิธีการชมเมืองหน่อยก็ไปเที่ยว
อืม
Central Park สิเขาบอกว่า park เนี่ยใหญ่มี open space เยอะแล้วก็คนก็ค่อนข้างสามารถเว้นระยะห่างได้ค่ะแต่ว่าถ้าอยากจะไปเที่ยวเป็นสายเที่ยวไปตอนกลางคืนอย่าง West Village หรือไปเอ่อ East ไป Chelsea อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็บอกว่ามันจะปิดเร็วขึ้นพอสมควรคนก็น้อยลงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นความสวยงามของเมืองก็มีอยู่ค่ะอีกท่านหนึ่งจากมหาวิทยาลัย
อืม
เอ็น วาย ยู นะคะคุณณกรพรหมะน่าสนใจมากค่ะเขาบอกว่าเขาหันกลับมาเริ่มออกมาออกกำลังกายออกกำลังกายค่ะไปวิ่งแล้วก็สามารถชมเมืองทางนั้นได้ด้วยก็เป็นหลากคนหลากมุมมองค่ะสำหรับชีวิตสไตล์
อืม
New Normal ที่นิวยอร์กค่ะ
อืม นอกจาก New Normal เองแล้วเนี่ย คิดว่าอีกหนึ่ง New Normal ที่ต้องเจอ ไปถามนักศึกษาก็ต้องเรื่องการเรียนเลยใช่ไหมคะ พวกเขาเจอความท้าทายอะไรบ้างคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเรื่องการเรียนออนไลน์นะคะทั้งสามคนก็บอกว่ามีทั้งข้อดีและข้อเสียค่ะข้อดีนะคะอย่างอย่างคุณอย่างคุณชมพูนุชจาก Baruch College ค่ะก็บอกว่าเธอเรียนด้าน Digital Marketing เพราะฉะนั้นก็จะต้องทำ
อืม
focus group ใช่ไหมคะเป็นการสัมภาษณ์คนเกี่ยวกับ Product ต่างๆซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นช่วงก่อนโควิดเนี่ยจะต้องรวบรวมไปนั่งจัดห้องหรือว่าเรียกให้คนเข้ามาใช่ไหมคะแต่ว่าตอนนี้สามารถทำผ่านออนไลน์ได้ผ่าน Zoom ได้ก็รวดเร็วยิ่งขึ้นมีประสิทธิภาพมากขึ้นแล้วก็เก็บเป็นดิจิตอลได้หมดกลับไปเช็คดูได้นะคะหรือว่าคุณคุณธีรคุณจากมหาวิทยาลัยโคลัมเบียก็บอกว่าก็ดีค่ะสามารถเรียนได้อยู่ที่บ้านสบายดีไม่ต้องเสียเวลาขึ้นรถไฟก็เอาเวลานี้มาทบทวนบทเรียนหรือว่าฝึกทำงานไปนะคะก็ก็ถือว่าโอเคแต่ที่น่าสนใจมากๆคือคุณณกรค่ะเพราะว่าคุณณกรเรียนด้าน global security เขาก็บอกว่า
อืม
ด้านที่เขาเรียนเนี่ยเป็นการต่อต้านอาชญากรรมออนไลน์เพราะฉะนั้นเนี่ยแทนที่จะเป็นการเรียนสถานการณ์สมมุติที่เขาสามารถประยุกต์ได้แล้วเพราะตอนนี้ทุกคนทำงานที่บ้านหมดอาจารย์ก็จะให้โจทย์มาเลยว่าถ้าเราเป็นองค์กรที่อยู่ในสหรัฐเราต้องช่วยประเทศอื่นเนี่ยเราจะทำยังไงถ้าเขาไม่ได้อยู่ใกล้เราเขาก็จะได้เรียนด้านอื่นนะคะว่าว่ามาประยุกต์สถานการณ์จริงเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นพอสมควรถ้าพูดถึงข้อดีแล้วดิฉันก็ต้องพูดถึงข้อเสียบ้างข้อเสียนะคะอย่างคุณอย่างคุณธีรคุณจากมหาวิทยาลัยโคลัมเบียก็บอกว่าอาจจะโฟกัสลำบากเหมือนกันเพราะว่าต้องเรียนผ่านคอมพิวเตอร์อาจจะไม่ได้เจอเพื่อนเหมือนก่อนอย่างคุณชมพูนุชก็บอกว่าพอมาเรียนปุ๊บความปฏิสัมพันธ์ที่มีต่อเพื่อนในชั้นเรียนนะคะ
อืม อืม
connection มันก็จะน้อยลงไปพอสมควรเพราะว่ามาทุกคนก็เรียนผ่านคอมใช่ไหมคะจบแล้วก็แยกย้ายกันไปก็อันนี้ก็มีข้อเสียบางส่วนนะคะ
อืม ก็มีทั้งข้อดีที่ไม่ต้องเดินทาง มีเวลาที่จะทบทวนการเรียนมากขึ้น แต่ข้อเสียก็คืออาจจะมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนน้อยลง แล้วก็โอกาสที่จะได้ปรึกษาคุณครูก็น้อยลงไปด้วยนะคะ ประเด็นสุดท้ายเลย ถ้าถามใจนักศึกษาทั้งสามคนที่คุณจนีไปคุยมาเนี่ย ณวันนี้นิวยอร์กพร้อมที่จะกลับไปเปิดนักศึกษาเปิดรับนักศึกษากลับเข้าไปเรียนไหมหรือว่าถ้าเราเป็นนักเรียนเองเนี่ยแล้วอยากจะกลับไปเรียนต่อคิดว่าตอนนี้เป็นเวลาที่ดีไหมหรือว่าควรจะรอไปอีกคะ
ค่ะเป็นคำถามที่น่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะว่าทั้งสามคนนี้ตอบไม่เหมือนกันเลยค่ะ ต่างมุมมองค่ะ ก็แล้วก็สำหรับโรงเรียนมหาลัยที่จะเปิดนะคะ บางบางที่ก็ยังจะเปิด in person บางที่ก็ยังเป็น hybrid อยู่ แต่ว่าอย่างคุณคุณธีรคุณจากมหาวิทยาลัยโคลัมเบียก็บอกว่าอยากมาใช่ไหมคะ มาเลยค่ะ เพราะว่าเหตุผลเขาก็บอกว่าจริงๆเนี่ยมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะคะ เพราะว่า experience ประสบการณ์อะไรใหม่ๆก็ยังจะได้อยู่ แล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มมีวัคซีนแจกจ่ายแล้ว เขาบอกว่าคนก็เริ่มกลับมาใช้ชีวิตปกติ เขาก็แนะนำให้มา เขาบอกว่ายังไงจะสมัครปีนี้หรือสมัครรอบหน้าก็ยังถือว่าคุ้มอยู่นะคะ ส่วนคุณชมพูนุชค่ะ เธอบอกว่าเธอไม่แนะนำให้มานะคะ ถ้าใครที่ต้องการ New York City Experience จริงๆ แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บรรยากาศยังไม่กลับมาคึกคักพอ เธอก็บอกว่าให้ชะลอไปก่อน อาจจะเป็นอาจจะเป็นปีหน้าหรือปีหน้าอีกสองปีข้างหน้านะคะ คุณณกรก็มีบอกว่าข้อดีและข้อเสียเขาบอกว่าเมืองนี้ยังเป็นเมืองที่น่ามาเรียนอยู่ เพราะว่ามีมหาวิทยาลัยชั้นนำหลายแห่ง แล้วก็มีองค์กรนานาชาตินับร้อยนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ทำให้ผู้คนสามารถสร้างสัมพันธ์และเรียนรู้สิ่งใหม่ๆจากชาวต่างชาติในหลายประเทศได้ในที่เดียวกันค่ะ แต่ว่าก็ต้องระวังถ้าเวลาเรามานะคะ เดินทางมาจากประเทศไทยโควิดก็ยังมียังยังมีอยู่
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าใครรับความเสี่ยงได้อยากมาก็มา ถ้ายังคิดว่ายังไม่โอเคก็อาจจะรอไปก่อน ก็ต้องไปตัดสินใจดูกันนะคะ
นี่ก็เป็นถือว่าเป็นประเด็นมุมมองของนักศึกษาไทยที่เรียนที่นี่จริงๆนะคะแล้วก็ทำให้เราช่วยตัดสินใจได้อย่างหนึ่งสำหรับคนที่คิดจะมาศึกษาต่อที่นั่นน่ะนะคะก็ต้องขอบคุณคุณจนินที่เป็น New Yorker เปิดประสบการณ์ให้เราได้รู้ถึงการศึกษาที่นั่นนะคะเอาล่ะค่ะส่งท้ายกันวันนี้ด้วยคุณคมสันดีกว่าเพราะว่าเทรนด์สำหรับคนกระเป๋าหนักกระเป๋าหนักเนี่ยก็คือการสะสมงานศิลป์ดิจิทัลที่ราคาต่างๆเนี่ยเรียกว่าสร้างสถิติใหม่กันหลายชิ้นเลยทีเดียวสิ่งที่ดิฉันสนใจมากที่สุดคืออะไรที่ทำให้งานศิลป์ดิจิทัลเนี่ยได้รับความสนใจมากในช่วงนี้คะ
ครับคุณนิติการครับก็ตอนนี้งานศิลปะนะครับเริ่มก้าวข้ามมาแล้วนะครับค่อยๆเข้ามาแตะในวงการดิจิทัลอย่างน่าสนใจครับโดยรายงานนี้ครับหยิบมาจากสำนักข่าวรอยเตอร์สครับเขาได้รายงานข่าวการซื้อขายศิลปะดิจิทัลนะครับที่มีมูลค่าเกือบเจ็ดสิบล้านดอลลาร์เลยทีเดียวโดยชิ้นงานดังกล่าวนะครับมีชื่อว่า Every Day the First five thousand Days หรือว่าทุกๆวัน ห้าพัน วันแรกนะครับโดยงานศิลปะชิ้นนี้ครับสร้างสรรค์โดยศิลปินที่ชื่อว่า ไมค์ วิงเคิลแมนครับแต่ชื่อในวงการของเขาก็คือ Beeple ศิลปะชิ้นนี้ครับสร้างสรรค์จากรูปดิจิตอลหนึ่งใบต่อวันนะครับโดย Beeple นะครับเริ่มสร้างสรรค์งานชิ้นนี้ตั้งแต่ช่วงปี สองพันเจ็ด การซื้อขายดังกล่าวครับทำให้บริษัทประมูลงานศิลปะชื่อดังอย่าง Christie นะครับยกย่องให้ Beeple เป็นหนึ่งในสามศิลปินที่ยังมีชีวิตอยู่ แล้วก็มีผลงานศิลปะที่มีมูลค่าสูงที่สุดด้วย แม้ว่างานศิลปะดังกล่าวนะครับจะจับต้องไม่ได้ครับ อยู่ในโลกดิจิตอลหลายคนฟังถึงจุดนี้เกาหัวฮะ Copy Paste สิครับ จะไปซื้อแพงๆทำไมใช่ไหม ฮะ
เออ
ความน่าสนใจอยู่ตรงนี้ครับ เพราะว่าเบื้องหลังของการซื้อขายงานดิจิตอลครับ ถูกพัฒนาโดยเทคโนโลยีอย่างบล็อกเชนให้มองภาพง่ายๆครับบล็อกเชนก็คล้ายๆ ระบบปฏิบัติการแบบหนึ่งครับ โดยที่จะสร้างบันทึกที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ และบล็อกเชนนี่แหละครับที่ถูกใช้งานเพื่อสร้างสกุลเงินดิจิตอลต่างๆ อย่างเช่นบิตคอยน์เป็นต้นนะครับ อีกคำหนึ่งครับที่มาพร้อมกับข่าวนี้ก็คือ เอ็น เอฟ ที ครับ หรือว่า Non-Fungible Token แปลให้เข้าใจง่ายๆครับ เอ็น เอฟ ที ก็คือสินทรัพย์ดิจิตอลนะครับที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว เป็นการใช้งานระบบบล็อกเชนนะครับเพื่อสร้างให้สิ่งต่างๆนั้นมีเอกลักษณ์ มีจำนวนจำกัดแล้วก็แบ่งแยกย่อยไม่ได้ครับผม
อืม ถือว่าเป็นไอเดียที่น่าสนใจ แล้วก็ทำให้งานศิลป์นี้เนี่ยดึงดูดคนกระเป๋าหนักกันมากทีเดียว เอ๊ะ เห็นว่านอกจากภาพเขียนดิจิทัลที่ได้รับความสนใจแล้วเนี่ย มีสิ่งของที่เกี่ยวกับวงการกีฬาด้วยที่ได้รับความสนใจในหมู่นักสะสมใช่ไหมคะ
ใช่ครับคุณนิติการครับไม่ใช่เฉพาะวงการศิลปะเท่านั้นครับตอนนี้สินทรัพย์ดิจิตอลครับกำลังถูกนำไปใช้ในวงการของสะสมในแวดวงกีฬาด้วยนะครับอย่าง เอ็น บี เอ ครับของสหรัฐมีการถ่ายคลิปนักกีฬาบาสเกตบอลนะครับความยาวประมาณสิบวินาทีครับเขาจะเลือกช่วงเวลาที่น่าสนใจแล้วก็นำคลิปนั้นครับมาขายโดยเรียกสิ่งนี้ว่า Top Shot นะครับผู้ที่อยู่ในแวดวงของสะสมก็มองครับว่า Top Shot ไม่ต่างจากการที่เราสะสมพวกการ์ดกีฬาครับเพราะว่าเป็นของที่มีจำนวนจำกัดทำซ้ำไม่ได้แล้วก็มีกลุ่มคนที่ชื่นชอบก็จะคอยตามซื้อตามสะสมอยู่ตลอดเวลาตัวอย่าง Top Shot ที่ได้รับความสนใจครับอย่างเช่นคลิปของนักบาสชื่อดังเลบรอนเจมส์นะครับจากทีมเลเกอร์สครับจับลูกบาสยัดเข้าห่วงโมเมนต์แบบนี้ขายไปแล้วนะครับในรูปแบบคลิปดิจิตอลครับมูลค่า สองแสนแปดพัน ดอลลาร์ความคิดเห็นของผู้เชี่ยวชาญบ้างครับอย่างแอนดรูว์
อืม
สเตียนโวลต์นะครับเป็นผู้บริหารกองทุนการลงทุนที่ซื้อแล้วก็ขายไฟล์ดิจิตอลครับเขามองว่าแม้ว่าปัจจุบันนี้ครับกระแสของสินทรัพย์ดิจิตอลจะมาแรงแต่อยากเตือนฮะให้มีความระมัดระวังในการลงทุนนอกจากนี้ครับตัวของเขายังคาดการณ์อีกครับว่าสิ่งของที่จับต้องไม่ได้แบบนี้ในรูปแบบดิจิตอลอาจจะมีมูลค่าตลาดสูงถึงล้านล้านดอลลาร์ในอนาคตฟังข่าวนี้แล้วนะครับการถ่ายรูปต้องมานะครับการถ่ายคลิปก็ต้องมาเดี๋ยวค่อยไปทำความเข้าใจเรื่องเทคโนโลยีที่หลังนะครับเก็บรูปเก็บคลิปไว้ก่อนครับในอนาคตเผลอๆนะครับเราอาจจะทำเงินจากสิ่งที่จับต้องไม่ได้กลายเป็นสินทรัพย์มูลค่ามหาศาลครับคุณนิติการครับ
โอ้โฮ เป็นสิ่งเล็ก เล็ก สิ่งเล็กละอันพันละน้อยที่กลายเป็นสิ่งสร้างมูลค่าได้ในอนาคตจริงๆนะคะ แต่ว่าดีนะคะว่าคุณคมสันบอกว่าการลงทุนต่างๆเนี่ยมีความเสี่ยง เพราะฉะนั้นก่อนที่จะเข้าไปเนี่ยศึกษากันให้ถี่ถ้วนก่อนนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณทั้งสามท่านค่ะที่มาอัปเดตข่าวเช้ากับดิฉันวันนี้นะคะ และติดตาม วี โอ เอ ไทยได้ทุกช่องทางบนโซเชียลมีเดียค่ะ วันนี้ต้องลาไปก่อนขอบคุณสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ